สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มาบ้านน้องเปรมเด็กให้โชคนะครับผม สองงวดแล้วครับพี่น้องนะครับ งวด 64 งวด 46 846 ตรงๆ 46 ตรงๆ นะครับ งวดเมื่อกี้นะครับ 63 นะครับ น้องให้ 63 สามตัวน้องให้ 563 ท่านผู้ชมครับ กะมา 63 ตรงๆ นะครับ สองงวดแล้ว มื้อนี้กะมาบ้านน้องนะครับผม กะสาธุบุญกับ FC นะครับเนาะ เพิ่นก็มีโอนเงินนะครับ ซอยเหลือน้องนะครับท่านผู้ชม บ้านน้องก็อยู่ในป่ายางพุ้นละครับผม มื้อนี้บ่าวเฒ่ามากะนะครับ มาหาน้องคือเก่านะครับผม
หาอาจารย์เปรมซะก่อน
ครับ หาน้องเปรมเนาะท่านผู้ชม หมดแล้วครับผม หาผู้ใดได้โชคนำน้องเพิ่นนะครับเนาะ ครับ <coughs> น้องเพิ่นจะเป็นคนบ่ค่อยเว้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้ก็มาหาน้องเพิ่นซื่อๆดอกครับ ก็จะเอาเงินมาให้น้องเพิ่นนำนะครับ บ่าวเฒ่าเองท่านผู้ชมนะครับ บ่ได้ซื้อหยังเข้ามา เพิ่นอยากได้หยังให้เพิ่นไปซื้อเอานะครับผม FC เพิ่นก็มีโอนเข้ามาซอยน้องเพิ่นอยู่ครับ นะครับผม มาฟังนำกันนะครับ
อันมื้อนั้นที่ไปพ้อนะ ไปเกี่ยวข้าวซอยอัน ซอยปลาซอยลุงเนี่ย
อ๋อ ครับ
ทุกอย่างซอย
เพิ่นเฮ็ดงานได้ซุอย่าง
เมื่อวานนี่ก็คนไม้
นะครับผม
เพิ่นสิเฮ็ดอัน เฮ็ดคอก
ครับ
ควาย
นี่ครับ บ้านเพิ่นอยู่ข้างในนี่แหละครับ อยู่ในป่ายางนะครับ สวนยางไฟก็ไม่มีเด้อพี่น้องเด้อ ไฟเพิ่นก็ทันได้มีนะครับ เพื่อ FC ผู้ใดอยากใจบุญนะครับ หาอยากนะครับ ซอยโซลาร์เซลล์นะครับผม
ถืกเลขอยู่บ่
<laughs> ถืกบ่ยาย ยายนอนอยู่นี่ฝันดีนะบ่ยาย <laughs> บ่ฝันจักเที่ยบ่ยาย อยู่บ่ล่ะ มีคนอยู่บ่ท่านผู้ชม เมืองบ้านน้องนะครับ อ่ะ อยู่ อยู่นั่น <laughs> เออ เอาอยู่ อยู่ นี่บ้านเพิ่นนะครับผม เพิ่นอยู่ อยู่ น้องเพิ่นก็อยู่ อยู่นะครับ มายามเพิ่นเลยพี่น้องเนาะครับเนาะ มายามเพิ่นนะครับ ก็มานะครับ เพิ่นแม่เพิ่นก็อยู่พุ่น
ไม้เพิ่นไปซื้อเมื่อวาน
อ๋อ นี่บ่
เจ้าซื้อเหล้าดอก
เพิ่นจะมาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดคอกควาย
เพิ่นจะมาเฮ็ดคอกควายบ่ อ๋อ
ก็สงสัยได้ก็ได้หูเตียง
<laughs> เอา เพิ่นอยู่พอดี สวัสดีครับแม่ บ่ได้ไปไสติมื้อนี่ โอ้ พุ่นน่ะ ทีมงานคุณพ่อเพิ่นอยู่พี้ สวัสดีครับผม นี่ครับ พ่อเพิ่นก็อยู่นี่ ทั้งพี่นะครับ <laughs> เออ โอ้ เอาท่านผู้ชม มาเพิ่นเขียนให้เลยนี่พี่น้อง เอา สวัสดีครับน้องเปรม เอา เดี๋ยวนะครับ มี FC เพิ่นโอนเข้าบัญชีให้อยู่เด้อนะ เพิ่นซอยน้อง แล้วก็เอานี่ของบ่าวเฒ่า บ่ได้ซื้อหยังมาให้ เอาไปซื้อเอง เอาลูก อ่ะ เออ ไปซื้อนมอยากหยังซื้อเอา เออ เอาลูก เออ ให้พ่อบ่าวเฒ่าให้ได้มันหมานนำได้หลายงวดเนี่ย
อันนี้เจ้าของแท้อันนี้
เออ
อันนี้ของแท้
อันนี้
เมื่อวานนี่จู่โจมบ่ได้ตั้งโต๊ะเมื่อวานนี่ อันนี้ของ
โอ้ อันนี้มาน้องถือมาให้เลยท่านผู้ชม
เขียนมาให้เลยเนาะ
โอ้ ซื้อเด้อ มักขนมซื้อหยังไปซื้อเอา ให้ได้โชคหลายๆ
งวดเมื่อกี้ผมบ่ได้ตามสอง
สวัสดีค่ะคุณแม่
สามตัวซื้อเอานี่ท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่ของน้องนี่ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาผู้ใดอยากซอยเหลือน้อง อยากซอยไฟโซลาร์เซลล์ก็ตามนี้เด้อ แคปหน้าจอนะครับ ก็ขอบคุณขอ FC ที่เพิ่นโอนมาซอยน้องท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ 563 185 ก็มา 15 ได้พี่น้องเห็นบ่ 15 กับเขา 51 63 กับเขานี่ ทั้ง 15 ทั้ง 63 อันนี้แคปหน้าจอนะครับ ก็มี FC เพิ่นโอนมาซอยน้องอยู่ จะให้แม่เพิ่นไปเบิ่งเอา อันนี้บ่าวเฒ่ากะให้น้องเพิ่นว่าจะซื้อหยังเข้ามาให้เพิ่น เพิ่นอยากได้หยังให้เพิ่นไปซื้อเอาพี่น้อง มาให้เพิ่นไปเลือกเอาเนาะ นี่ท่านผู้ชมน้องเพิ่นจะบ่ค่อยเว้าดอก มามื้อนี้ เอ้า ท่านผู้ชม
แปลกเนาะ
บ่าวเฒ่าบ่ได้คิดว่าจะให้น้องเพิ่นเขียนให้เด้ น้องเพิ่นเขียนมาให้เลย นี่น้องเปรมนี่ท่านผู้ชม
โอ้
โอ้
บ่ได้มักตัวใดก็ตามเอาล่ะ
เออ
ค่ะ
ลอง
อย่าลืมตัดเอาเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนท่านผู้ชมนี่
439
439 768 521 นี่ครับ ของน้องเปรม ให้ได้โชคนำน้องเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นรู้ในแต่ละงวดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เสิร์ชคือบ่ได้เขียนตัวเก่าเด้
เออ เพิ่นบ่ได้เขียนตัวเก่าเด้ นี่น้องเพิ่นเห็นบ่นี่
บักหลามักตัวใดลูก ซี้ให้แม่แหน่ เอาซี้ดู มักบ่ มักตัวใดลูก
เอาดู
สามคู่นี่ลูกมักตัวใด
บักหลามักตัวใด
ค่ะ บักหลามักตัวใดลูก
สีนะ
ก็บ่เป็นหยัง บ่ว่าสีบ่เป็นหยังพี่น้อง ก็แค่สามคู่ตัดเอา
ใครบ่ได้มักก็เลือก
เนาะ สองตัวนี่พี่น้อง 39 68 21 ตัด หรือจะตัดตัวข้างหน้า 43 76 52 ก็ได้ นี่ครับของงวดที่แล้ว นี่ท่านผู้ชม เข้าทั้ง
ก็บ่ได้กลับเลย
185 185 ตัดกับเข้า 51
ครับ
แล้วก็ 563 นี่ 63 นี่ตรงๆเลยท่านผู้ชม
บ่ได้กลับ
โอ้ นี่ ที่น้องเขียนให้ตั้งแต่ที่แรกเลยท่านผู้ชมเด้อ มามื้อนี้ โอ้ ถือว่านี่ครับ บ่าวเฒ่าบ่ได้คิดว่าจะมานี่ครับ คือแวะเข้ามาเอาเงินให้น้องซื่อๆนะครับ ก็มีก็มาบอกเพิ่นว่าพอมี FC เพิ่นโอนเข้าให้อยู่ เพิ่นว่าซอยน้องอยู่นะครับ บ่มีไฟนะครับเนาะ บ่มีไฟเด้อพี่น้องเด้อ หาผู้ใดอยากจะซอยน้องเปรมครับ โซลาร์เซลล์ FC ใจดีนะครับ ผู้ใหญ่ใจ
บ้านน้องเพิ่นเนาะค่ะ
ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ หาอยากซอยโซลาร์เซลล์นะครับผม
บ่มีไฟฟ้าใช้
ครับ ก็บ่แน่ ก็รอหาบ่าวเฒ่าได้โชคนำเพิ่น บ่าวเฒ่าก็จะเอามาให้น้องเพิ่นอยู่พี่น้อง แต่ว่านี่ก็ได้
ใจดีดอกค่ะ
เออ ให้น้องเพิ่น
บ่าวเฒ่าถูกโลด
เออ ให้น้องเพิ่น เพิ่นอยากได้หยังให้เพิ่นไปซื้อเอา
บอกอัน
เนาะ น้องเปรม
บ่าวเฒ่าแน่ บัดถ้าเพิ่นถูกเลข
เนาะ
เพิ่นจะได้ บักหลาจะได้โซลาร์เซลล์มาใส่ไหมลูก สิให้เพิ่นจังๆ แน่งวดนี้
ให้พ่อมันหมานกัน <laughs> เออ เขามาหาซื้อนะครับ เขามาถามน้อง เขามาเล่นนำ เขามาหา เขามาบอกว่า เออ พอดีกับเอฟซีเพิ่นก็มีอยู่ว่าโอนมาซอยน้องอยู่ เออ นะครับ กะสาธุบุญกับเอฟซีใจบุญเด้อท่านผู้ชม นี่แคปหน้าจอนี่ของงวดที่แล้วนะครับ ผู้ใดอยากซอยน้องก็ตามนี้เลย นี่ครับ นะครับ ผู้ใดอยากซอยเหลือน้อง อยากซอยไฟโซลาร์เซลล์ก็ตามนี้นะครับ น้องเพิ่นจะเป็นคนบ่ค่อยเว้าดอกจังซี่ท่านผู้ชม
โอ้ มื้อนี้ก็โชคดีนี่เนาะ มาฮอดเพิ่นก็ถือมาให้เลย
<laughs> เนาะลูก เอาไปซื้อขนม ซื้อนม อยากได้หยังซื้อเอา เอา นี่ ให้พ่อเฮงๆ งวดนี้นำกันเนี่ยท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ 439 768 521 นะครับผม สามคู่เท่านั้น น้องเปรมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น้องเขียนเอง โอ้ งวดเมื่อกี้ก็ 46 ตรงๆ ของน้องเปรม งวดนี้ก็ 63 63 ตรงๆ เลยดิ 563 63 ตรงๆ 15 ถ้าผู้ใดตัดเอา 185 กับ 51 พร้อม
มาทั้งล่างทั้งบน
เออ มาทั้งล่างทั้งบน
ค่ะ
ท่านผู้ชม นี่ นี่ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว เห็นไหมครับ 185 อันนี้ที่บ่าวเฒ่ามาหาเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ 63 เห็นบ่พี่น้อง 63 นะครับผม ของงวดที่แล้วนะครับเนาะ 63 ครับผม เดี๋ยวของน้องกะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้ แต่ว่าแคปเอานี่ก็ได้ท่านผู้ชมนะครับ แคปเอาจังเป็นตัวที่น้องเขียนเอา นี่ครับ บ่าวเฒ่าจะไปเขียนใส่กระดาษตัวใหญ่ๆ ให้คือเก่าเนาะ เออ นี่ครับน้องเปรม เพิ่นย่างถือมาให้เลยท่านผู้ชมนะครับ เอานี่ครับ กับบ้านน้องนี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือว่านะครับ ยังขาดไฟอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ เอฟซีใจบุญนะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็บ่เป็นหยัง ถ้าบ่าวเฒ่าหมาน บ่าวเฒ่าก็จะจัดมาให้น้องนะครับท่านผู้ชมนี่ เออ <laughs> อันนี้ก็ได้มาให้น้อง พอได้ใช้นะครับ
บ่แม่นเข่าเต็มๆ เออ เหยียบขี้ควาย
นี่
เต็มตีนเลย
เออ นะครับ นี่แหละครับ บ้านน้องเพิ่นก็อยู่ในพี้
มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสบ่ครับ
เกี่ยวหญ้าแต่เช้า
เออ หังคุยกับเพิ่นอยู่ โอ้ย เขามาบ่พ้อก็บ่เป็นหยังซั่นดอก แวะเขามาหาน้องเพิ่น
ต้มอีหยังล่ะคะน่ะ
ต้มผักขี้เหล็ก
ต้มผักขี้เหล็ก
โอ้ ต้มผักขี้เหล็ก
นี่ครับ โอ้ น้องยื่นให้เลยนะครับ น้องยื่นให้เลย
โชคดีอีหลีเนาะ มาเพิ่นก็ยื่นให้เลย
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวเก่งกันเด้อนี่
เออ เกี่ยวข้าวเก่ง
บ่
โอ้ย ผู้ใหญ่เขาพาเขาห่ม เออ เขาห่มได้
เพิ่นเฮ็ดงานเป็นคือกันเด้อครับ เฮ็ดงานเก่งพร้อม
แต่เพิ่นจะบ่ค่อยเว้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้องจะเป็นเด็กไม่ค่อยพูด
นี่ครับ
ดีใจบ่ละ
เออ เอาเพิ่นบ่ค่อยเว้าดอกพี่น้องนะครับเนาะ นี่นะ เอาตัวใดซี้
ซี้ดู คันได้ พอบ่าวเฒ่าเพิ่นจะมีของขวัญมาให้ เอา
อยากได้หยังบ่
อยากได้หยัง
เพิ่นมักของเล่นบ่
อยากได้หยัง
บ่แม่
เพิ่นบ่ค่อยเล่นเนาะ
บ่มัก
ได้
เอาแต่
ไว้เพิ่นแล้ว
เอาแต่เงินนี่แหละแม่นท่านผู้ชม เพิ่นอยากได้หยังให้เพิ่นไปซื้อเอา
แต่ว่าพวกขนมข้าวต้มน่ะกินอยู่ดอก
กินอยู่เนาะ นมหยังสิเนาะ เอา
เคยเอามาฝากอยู่
เออ เอา พอเขามา เดี๋ยวจะเข้ามาอีกอยู่ พ่อจะเอานมขนมมาให้ แต่ว่าย่านซื้อมาย่านเพิ่นบ่ถูกใจ
ย่านบ่ถูกใจเพิ่น
เออ ให้เพิ่นไปซื้อเอา
พวกขนมพวกเบเกอรี่พวกนี้นะ
เออ โอ้
ขนมปังที่เป็นจากเซเว่นไปกิน
โอ้ ค่ะ
ครับ
เก็บไว้ให้มันเก็บไว้ได้จักหลายมื้อ
เอานะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
นี่แหละครับ มาถ่ายให้เห็นนะครับ น้องเพิ่นก็นี่แหละนะครับ บ่ได้มาว่า บ่ได้คิดว่าน้องเพิ่นจะเขียนให้เด้ครับ นี่เพิ่นถือมาให้เลยนะครับ โอ้ ถือว่าเป็นโชคอยู่ท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้
คงยังบ่ลงมาบ่
ไปตัดหญ้า
บ่ได้ไปกิน
เนาะ ให้ได้โชคอีกเด้อลูก ให้ได้โชคนำอีก เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ก่อนครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆแล้วครับผม อันนี้ตัวที่น้องเขียนให้ 439 768 521 นี่ครับ น้องเปรมเด็กให้โชคนะครับ นี่ครับ ถ้าตัดน้องให้บ่าวเฒ่าที่มาที่แรกครับ ที่เพิ่นเขียนใส่ให้ตัวสีแดงๆครับ 185 492 563 780 อันนี้มาโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับ 63 ตรงๆ งวดก่อนเพิ่นให้ 846 กับ 46 ตรงๆ ท่านผู้ชมเอา นี่ครับ ผู้ใดอยากซอยเหลือน้องก็ตามนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม งวดนี้ครับ งวดวันที่ 16 นะครับ พฤศจิกายน 2566 นี่ครับ บ่าวเฒ่าลอกให้นะครับ น้องเขียนให้ 439 768 521 นะครับท่านผู้ชม เอานี่แหละครับ สภาพนะครับ ในบ้านน้องก็อยู่นี่นะครับผม เอา พ่อก็จะกลับไปเด้อ บัดนี้เด้อ ซื้อขนมเอาเด้อ <laughs> พุ้นละมา มื้อหน้าเดี๋ยวจะเอาขนมมาให้ เพิ่นมักกินขนมแบบใดเนาะ ขนม
ขนมเบเกอรี่
ขนมเบเกอรี่เหรอ
พวกขนมคล้ายๆเซเว่น
เออ
เซเว่นนะครับ
ให้ได้โชค โอ้ย ให้สามตัวแตก เดี๋ยวจะได้ไฟมาใส่ <laughs> นะลูก
บ่แน่ เออ มาหามันเรื่อยๆ เพราะมันเขียนตลอดอยู่ มันเขียนตลอดได้ ตะกี้เขาเขียน เขามีคนสนใจ ครับ ตะกี้นะ
หุงเป็นหยังล่ะครับ โตละพอดีผมก็วัดเนี่ยผมก็ซื้อไปถวายปู่อยู่ คันบ่แน่ครับบ่ได้บ่ยากครับ
เขาหาอยู่เด้ อายอยู่
เอาพ้อกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมเนาะครับ เดี๋ยวจังจะมาหาน้องเพิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ครับ เอา สวัสดีครับ นี่ครับ เราเห็นบ่าวเฒ่าเราก็ถือสมุดมาให้เลย ใส่ละ เอาจับนี่ไว้ก่อนนะ นี่
บ่าวเฒ่าก็เหยียบขี้ควายนำมัน
เหยียบย่าน <laughs> เต็มเต็ม นี่ท่านผู้ชมนะครับ น้องถือมาให้ ย่างถือมาให้เลยนะครับ สามตัวแตกงวดนี้นะครับ เพราะว่างวด 812 ของน้องเพิ่นก็ เพิ่นให้ 821 มันมา 812 นะครับ เอา มื้อหลังจึงจะมาหาน้องใหม่ครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ขอบคุณสุคนเด้อที่ซอยน้องพี่น้องเนาะ ครับ เอา พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ